บริษัท First Direct Thailand เปิดตัวอย่างเป็นทางการในกรุงเทพภายใต้การนำของผู้ก่อตั้งจากเกาหลีใต้คุณลีแดกิลผู้ปลุกปั้น First Korea สู่ความสำเร็จระดับประเทศเลือกไทยเป็นฐานขยายธุรกิจแรกของโลกเผยมองเห็นศักยภาพของตลาดไทยทั้งด้านเศรษฐกิจและพันธมิตรทางธุรกิจวางเป้าหมายสร้างเครือข่ายระดับโลกพร้อมเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เสริมความแข็งแกร่งทั้งแบ็กออฟฟิศและการตลาดเตรียมพลิกโฉมวงการธุรกิจเครือข่ายในไทย 어, 오늘 퍼스트 타일랜드 오픈 식 너무 뜨거웠던 행사 시간이었고요. 앞으로가 기대되는 태국 시장입니다. 퍼스트 타일랜드 화이팅นะ바라는 네. 브랜드는 한국에서 생산하고 있고요. 한국의 기술력과 태국 시장의 니즈에 맞춰서 독립적으로 생산된 브랜드입니다. 아마 태국 분들께서 우리 제품을 사용하시면은 만족감과 아름다움을 가질 수 있을 거라 생각합니다. สินค้าแบรว่าของเรานะคะเป็นสินค้าที่ผลิตที่เกาหลีค่ะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ผลิตเพื่อลูกค้าเกาหลีางเท่านั้นแต่ว่าเรายังมีการคิดค้นเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้เหมาะกับคนไทยแล้วเราก็หวังว่าลูกค้าคนไทยของเราทุกคนนะคะที่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็สวยงามแล้วก็วังว่าจะพอใจในสินค้าของเรามากๆค่ะเน็ตเวิร์กมาก่서อ위가되고싶고가장첫번째최고의가치를부여하고싶ร의미에서저희회사이름은퍼스트어제품이ห보상이ง 리더십이던 시스템이던 가장 첫 번째가 되고 싶은 포스트입니다. 저희 스타일링은요, 그건 말 그대로, 그건 바 그게 바로 첫 번째입니다. 첫 번째는 아까 것처럼, 첫 번째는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  첫는첫번첫 번째는 첫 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 알렉시스의 리더십과 태국 리더분들의 마음을 저희는 통했다고 생각합니다. 그리고 저희가 태국 시장을 준비했고요. 1년4 개월이라는 시간 동안 꼼꼼히 준비해서 어, 동남아시아의 가장 중심인 태국을 오픈할 수 있었습니다. 사실 이이 어, 만고 คุณฤิคุณอะเล็กเี่มีสปีลิคในเรื่องของฤทธิ์เจ้าชีพมากมแล้วก็รูเวิธีกาู้นําทางธุรกิจมากมาเรารู้สึกว่าเออเราคุยกันแล้วเราถูกพอเราก็เลยได้มาเปิดธุรกิจประเทศไทยค่ะ<ม>แล้วเราก็ใช้เวลาตลอดเออ่ในการเตรียมตัวนะคะตลอดหนึ่งปีสี่เดือนเลยที่ได้พยายามทุ่มเททีน้ำให้ธอุอร,รกิจนี้มันเกิดขึ้นในประเทศไทยค่ะในส่วนของความร่วมมือจริงๆแล้วนะฮะวันนี้ก็ต้องเรียนตามตรงนะคะว่าธุรกิจเครือข่ายในเมืองไทยเองเนี่ยมันเป็นช่วงที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับถามว่าเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างครับอันที่หนึ่งถูกกตต้องาามมฎหย อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอันที่สองนะครับต้องมีความโปร่งใสนะฮะในเรื่องของการทําธุรกิจนะครับอันที่สามสำคัญนะครับในเรื่องของแผนการจ่ายผลประโยชน์นะครับรวมถึงในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ดังนั้นตรงนี้นะครับเป็นจุดหนึ่งที่เรามองเห็นนะฮะว่าทางบริษัทเฟิร์สนะฮะจากประเทศเกาหลีใต้มีคุณสมบัติครบทุกประการนะฮะทางกลุ่มบริษัทอเล็กซิสหวังกุ๊ปของเราเองก็เลยมาจับมือกันนะฮะในเรื่องของการผลักดันธุรกิจในนามของเฟิร์สเดลักแลแรมนะฮะก็มีการผลักดันตัวผลิตภัณฑ์ตัวแรกก็เป็นเครื่อองสาาว สำหรับแผนการตลาดนะครับอย่างปัจจุบันนะครับในธุรกิจเครือข่ายเองก็ต้องยอมรับนะฮะว่าการทำงานแบบ เป็นขั้นเป็นตอนเป็นระบบนะฮะตรงนี้มันจะมีพลังในเรื่องของทีมงานนะครับแต่นะครับเราจะใช้ระบบแบบเดิมอย่างเดียวไม่ได้นะครับสิ่งที่เราจะต้องทําเพิ่มนะฮะก็คือเป็นในรูปรูปแบบของซิงเกิลนะครับซิงเกิลมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเราจะมีความชํานาญในเรื่องของช่องทางการจัดจําหน่ายนะฮะแล้วก็วิธีการในการจัดจําหน่ายสินค้าสู่ผู้บริโภคนะครับรวมถึงนะฮะปัจจุบันเราต้องใช้เรื่องระบบออนไลน์นะครับก็มาเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้มันจะช่วยในเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็จะสามารถ จะเพิ่มในเรื่องของสมาชิกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสิ่งที่เราจะมารวมกันทั้ง3อย่างนี้นะครับเราคงต้องใช้เทคโนโลยีนะครับก็คือเราจะใช้ในเรื่องของระบบนะฮะแพลตฟอร์มต่างๆหรือใช้ AI นะครับเป็นตัวหนึ่งนะฮะที่มาช่วยเสริมความเข้มแข็งให้กับทางเฟิร์สครับ เห็นว่าวันนี้เปิดตัวเวลูว่าเจุดเด่นของเวลูว่าคือในส่วนของเวลูว่าผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าวันนี้เวลาเรานึกถึงประเทศเกาหลีใต้นะครับเรานึกอยู่2อสอย่างนะครับอันที่1คือความสวยความงามนะครับอันที่2คงเรื่องสุขภาพนะครับวันนี้ ในส่วนของ First ์สเอเ t ็ a ท l a n d นะครับเรามีเป้าหมายนะครับและมีวัตถุประสงค์ในเรื่องของการานำพาผลิตภัณฑ์จากจากประเทศเกาหลีใต้นะครับที่มีการผลิตและได้รับการยอมรับกับประเทศเกาหลีใต้นะครับมาส่งต่อให้กับคนไทยแล้วก็ในภูมิภาคสวิตเอเชียนะครับตรงนี้เพื่ออะไรครับเพื่อให้คนไทยนะครับมีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพในราคาที่ย่อมเยาวนะครับเ,เท่านั้นยังไม่พอนะฮะเรายังมีบริษัทร,รับประกันในเรื่องของความพึงพอใจเพิ่มเติม นะครับซึ่งถามว่ามันเยอะเกินไปเยอะเกินไปนะครับแต่เรายินดีที่จะมอบให้กับตัวลูกค้านะครับก็ถือว่าเป็นอันหนึ่งฮะที่ผลิตภัณฑ์เวลูว่านะครับนอกจากคุณภาพที่ดีนะฮะแล้วก็มีเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยนะครับก็ยังมีระบบในเรื่องของความปลอดภัยนะครับมาเพิ่มเติมให้กับลูกค้าคนไทยนะครับตั้งเป้าหรือความคาดหวังของการร่มทงครั้งนี้ครับในส่วนของธุรกิจนะครับผมต้องเรียนงี้ครับว่าวันนี้เราวางเป้ากันตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะ ผมกับทางเฟิร์สเนี่ยเราเริ่มคุยกันมา1ปีกับอีก5เดือนเต็มๆนะครับถามว่าเราทําอะไรบ้างนะครับเราทําตั้งแต่ในเรื่องของการปรับปรุงนะฮะในเรื่องของแผนการตลาดนะครับตัวสินค้าตัวสินค้าอันนี้สำคัญนะฮะสินค้าตัวนี้นะครับบางทีผลิตภัณฑ์จากเกาหลีใต้เราอาจจะไม่สามารถมาประสบความสำเร็จในประเทศไทยได้เพราะอะไรครับลักษณะผิวนะครับลักษณะภูมิอากาศของบ้านเรากับเกาหลีใต้แตกต่างกัน นะครับตัวนี้เราก็มีการปรับให้เหมาะสมกับลูกค้าคนไทยแล้วก็มูมิภาคสวิตเอเชียนะครับดังนั้นถามว่าเราตั้งเป้าอย่างไงนะครับวันนี้ต้องเรียนตามตรงนะฮะว่าเราจะไม่ได้หยุดพัฒนาตัวผลิตภัณฑ์นะครับมีแค่เครื่องสำอางอย่างเดียวใช่ไหมไม่ใช่นะครับเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่เตรียมตัวนะครับที่จะออกสู่ตลาดนะครับในช่วงปลายปีนี้นะครับและปีหน้าอีกหลายรายการนะครับตรงนั้นเป็นปัจจัยเบื้องต้นนะครับ แต่เป้าหมายที่เราต้องการจริงๆนะฮะเราต้องการนะครับมีสมาชิกนะครับหรือตัวแทนจำหน่ายนะครับที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของ f i r First Direct t h a i l a n d นะครับตรงนี้เองเนี่ยนะครับเราจะสร้างนะครับตัว First Direct Thailand ให้เป็นธุรกิจสายพันธุ์ใหม่นะครับพูดง่ายๆครับเป็นธุรกิจเครือข่ายรุ่นใหม่ที่มีในเรื่องของคนเข้ามามีส่วนได้ส่วนเสียในธุรกิจ มากขึ้นนะครับอันนี้ในมุมของการตลาดนะครับแต่ถ้าในมุมของยอดขายก็เรียนไว้อย่างนี้นะฮะว่าเรามีเป้าหมายนะครับเราจะขึ้นอันดับท็อปไฟของเมืองไทยภายใน3ปีนะครับก็คือภายในปี2027 ก็อย่างนี้ครับคือในส่วนของผู้ที่สนใจนะครับที่จะต้องการนะครับหารายได้นะครับต้องการทำงานนะครับกับบริษัทที่มีมาตรฐานนะครับแล้วก็อยากจะทำงานโดยไม่มีข้อกำหนดต่างๆนะครับตรงนี้เองเนี่ยทางบริษัท First Direct Thailand นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่จะให้ทุกท่านเข้ามาร่วมได้นะครับโดยเฉพาะนะครับคนที่อยู่ในธุรกิจเครือข่ายอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับอาจจะมีสิ่งที่ท่านพึงพอใจไม่พึงพอใจกับ การทํางานในอุตสาหกรรมนะครับก็ขอให้มองครับว่าวันนี้ถ้าท่านได้มีโอกาสนะครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาศึกษา นะครับมาดูนะครับในส่วนของบริษัทของ First Direct Thailand ผู้บริหารของ First Direct Thailand นะครับรวมถึงผู้บริหารของเอ First Korea นะครับแล้วมาศึกษาเรื่องแผนการตลาดมาดูเรื่องตัวสินค้านะครับแล้วก็มาดูเรื่องข้อกฎหมายกับทาง First นะครับผมเชื่อว่าบริษัท First Direct Thailand นะครับจะเป็นบริษัทที่ดีที่สุดณตอนนี้นะครับทั้งในเรื่องของผลตอบแทนนะครับทั้งในเรื่องของคุณภาพสินค้าและนะครับสามารถทำงานได้ง่ายนะครับแล้วก็พูดง่ายๆครับทำได้ง่ายและทำได้จริง นะครับอันนี้ผมถือว่าเป็นหัวใจสําคัญนะครับเ,เรายังมีในเรื่องของการเอานวัตกรรมนะครับเรื่องเทคโนโลยีเข้ามาช่วยสนับสนุนการทํางานของตัวแทนด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งครับที่จะทําให้ท่านทํางานได้ง่ายขึ้นนอกจากการฝึกอบรมของบริษัทครับก็สุดท้ายนะครับก็อยากจะขอ,เ,อ,อเชิญชวนนะครับ ทุกทุกท่านนะครับรวมถึงคนที่ท่านรักและหวังดีนะครับให้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัว First d i ร์ c เด h a กแ a ลนของเรานะครับแล้วเราจะเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วก็ยิ่งใหญ่อย่างถาวรไปด้วยกันครับคือ동남아에서태국시장은가장네트워크마케팅사업의발전가능성이큰시장이라고생각을합니다저희가태국을오픈한가장큰이유는태국을기점으로더많은동남아시장을 진출하기 위해서 태국을 가장 첫 번째로 오픈하게 됐고요. 태국에서의 성공이 태국에서만 끝나는 것이 아니라 동남아시아를 넘어 큰 아시아 시장으로 넘어가는 첫 번째 성공의 시작점이 될 거라고 확신합니다. 오늘 태국 오픈식에 와주신 여러 관계자 여러분들 진심으로 감사드리고요. 태국 시장의 성공을 우리 퍼스코리아가 함께 하도록 하겠습니다. 감사합니다. <목소리> สาเหตุที่เรามาเลือกเปิดตลาดที่ประเทศไทยนะคะนั่นเป็นเพราะว่าเราเห็นว่าออประเทศไทยเนี่ยมีความสามารถที่เราจะสามารถขยายตลาดไปเรื่อยๆเราไม่ได้คาดหวังว่าธุรกิจของเราเนี่ยจะประสบค,ความสำเร็จในประเทศไทยแต่เรายังจะขยายตลาดไปถึง Southeast Asia ทำให้ตลาดของเราขยายมากขึ้นแล้วก็สุดท้ายนะคะอยากจะขอขอบคุณทุกท่านมากๆที่มาร่วมแสดงความยิในดีในวันนี้ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ